มามื้อนี้สิมาปอกหมากทุเรียนเนาะ ไทยมีหมากทุเรียนหมอนหมอนทองเนาะ ลาวเฮาหมอนป้อมข้าง <laughs> อุ้ยหอมเว้ย โอ้ สุดยอดเลยแหละนี่ ผ่าไปตามกีบมันเนาะนี่มันเป็นกีบเป็นแสกเป็นแสกนี่ผ่าไป นี่ วิธีผ่าก็ง่ายๆเนาะพี่น้องเอ้ย สำหรับใครบ่เคยผ่านี่เด้ ซอไปมันก็ ไปตามหลองเลย อืม
ว่ากูเนี่ยมัน
นี่ บัดนี้เขางะขึ้นเลย อ้าวก็บ่ขึ้น โอ้ โอ้โอ้ย หมอนป้อมข้าง แบบเละๆในจังหน่อยอุ้ยสุดยอดแซ่บ อืม หวาน หากินได้ยากพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันแป้ง มีเงินซื้อพี่น้องเอ้ย ไปก่อน